สวัสดีครับผม เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทาง ของเซียนเดชเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นก็เข้า7จับคู่เพิ่นก็เข้า73เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดก็มาต่องวด แอดมาต่องวดเพิ่นก็ให้แต่เลขวิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้แต่เลขวิ่ง เพิ่นนัดมาวันอาทิตย์เนาะครับเนาะวันอาทิตย์เพิ่นสิจับคู่ให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นสิจับคู่ให้ เพิ่นก็ให้9กับ4เพิ่นก็ให้มา9กับ4แล้วพี่น้องเด้อเพิ่นให้มา9กับ4บน9ล่าง4นะครับเนาะเพิ่นให้แตะเลขวิ่งมา บาดเพิ่น เซียนเพิ่นนัดมามื้อนี้คือให้มาจับคู่เนาะครับท่านผู้ชม เราไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางนำกันพี่น้อง ว่าเซียนเดชเพิ่นสิจับคู่ให้ตัวใดแบบใดไปพี่น้องเฮาพิจารณาหาจับจองลอตเตอรี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามานำกันหลายเด้อพี่น้องเด้อทีมงานรวยหลายแม่นหมด
ทีมงานรวยหลายครับผม
เห็นแต่ในรูป ได้ส่องยูทูบ
ตั้งนี่นะ
ทีมงานรวยไล่มาด้วยกัน
เซียนเด็ด จับคู่ไว้แล้วบ่ครับ
ครับจับ
โอ้จับคู่ไว้แล้วพี่น้อง FC
ครับผม
จับคู่ไว้แล้ว
ซึ่ง เอามาต้นคลิป
เพิ่นให้ 9กับ 4
เพิ่นให้แต่เลขวิ่งครับผม 9 กับ 4
9 กับ 4 ครับ
ให้ 9กับ4เดี๋ยวให้เพิ่นจับให้อีกเก้า
บัดนี้เพิ่นมาตามสัญญาคือว่าเพิ่นจะจับคู่ให้
ครับ
วันอาทิตย์
เน้นให้เลยงวดนี้ว่าซั่น
ครับผม
จับคู่ให้วันอาทิตย์
พากันขึ้นมาทีนึงแล้วตัวนี้
ครับผม
มาแล้วครับ
โอ้
มาตามต่อเนี่ย
บ่เข้ามาจังไดเนาะ
โอ้ได้แต่
เรียกของพระเสด็จนี่
เออ
วิ่ง 7จับคู่
วิ่ง 7 จับคู่
จับ
73
73บนล่าง
เอา
สองเด้งกันเลยนะ
ได้2 เด้ง
สองหนึ่ง
ได้สองเด้งไหมครับ
อืม
เด้งเดียวว่ามัก
ครับเรียกว่า
ต้องมัก
งวดนี้
เด้งเดียวว่ามั่ง
2เด้ง
งวดนี้เอาสองเด้งนะห้อง
เอา
เอา
งวดนี้
เขามาติดตามรับชมกันครับผม
ครับติดตามครับว่าเซียนเดชสิมีแนวทางตัวใดพี่น้องเอาเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อ
ครับ
พี่น้องเอา โอ้ครับผม
โอ้เท่านี้
ครับผม
พี่น้อง FC ครับ
เพิ่นบ่ให้หลายเด้เพิ่นให้เลขเท่าน้อยคู่เด้
เพิ่นให้บนสามคู่ล่าง
มีเท่านี้ครับผม
คือ
สามคู่พี่น้อง
มันคันเฮาคำนวณตกสองคู่ก็เดี๋ยวเอาสองคู่
ครับผมเอาเ
ครับผม
ตกสาม
ซียนเดชครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตให้ FC นะครับว่าเซียนเดชมักตัวใดในใจครับผมนักตัวใดครับผม
ครับเน้นครับผม
FC เพิ่นสิได้ติดตามครับผม โอ้ 95 48 โอ้95กับ48ได้พี่น้อง
95 ล่างก็คือ 48
ครับผม
FC
บนหนึ่งคู่ล่างหนึ่งคู่
ครับผม
ครับตัวเน้น
บนวิ่งเก้า
ครับผม
บนวิ่งเก้าเด้
ล่างวิ่งสี่
นี่มันจังแขน
ครับแขนครับผม
ครับผม
อืม
เอา FC แคปหน้าจอไว้
ครับผม
มาแบบอย่างรวดเร็ว
ครับผม
พี่น้อง
อันพ่อเดชนี่
โอ้ใส่โลโก้ให้นะครับ
อันเลขนี่ก็ต้องอันนั้นแม่นบ่
เอาบ่มีโลโก้วะ
บ่
อันกลับตัวนะแม่นบ่ครับนี่ หรือตรงๆตรงๆบ่กลับเล่นบ่
เรียกผมมาตรงได้บ่อยครับ
ครับ
บางคนอยากบ่อยครับแต่เพราะมันออกสองเที่ยวมันคือกันนั่นมัน
มีแต่เข้าตรง
ไม่ได้เข้าตรง
ครับผม
ครับ
เอาเขียนพวกโก้มองนี่นะ
เอาใส่โลโก้
นะครับ
เซียนเดช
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 เอาใส่ละขังสิก็ได้ครับ
อืม
ใส่ตรงวางนี่ก็ได้
บ่เป็นหยัง
เอาพอใจดีถือโอกาสให้ FC แคปหน้าจอไว้ตรงแล้ว
ครับผม ครับผม
เอา
เอา
พ่อใจดีแคป ได้แคปแต่พ่อใจดีนั่นละ อันพ่อเพชรนี่เอียงและงัง
เอาครับผม
เอาว่าเพชรไปที่หลัง
เอาพอเพชรเพิ่นสิน้อยใจครับผมเอาให้เพิ่นพอเพชรอันนั้นก่อนก็ได้เอา
เอาแคปหน้าจอไว้แล้วให้พ่อ
เอาเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เพชรแคปไปเอา
เป็นหยังเป็นหยัง
เอา
เออ
เดี๋ยว
ไปให้นั่นน้ำเนี่ย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวคิดทวนให้ FC
เดี๋ยวสิทวน FC บ่เป็นหยัง
อัน ปลายยกหาก็ได้
ได้เบิ่งสู่ผู้สู่คน
ครับ
FC เฮาครับติดตามเซียนเดชไว้เด้อครับเด้อ
ครับอันนี้ มีโค้งสุดท้ายอยู่บ่ครับ
มัน
ครับพี่น้อง FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ได้ครับ
ผมให้บ่ให้โค้งไปเลยเด้ก็คือให้แล้วก็ให้เลยครับ
คือสรุปไปเลยแม่นบ่
ครับผม
ให้คือให้ที่จะจบ
ครับ
คือเลยบ่ต้องไป
เลยบ่
เซียนเดชครับงวดที่แล้ว 73 ตรงๆนะครับพี่น้อง
เอาแบบเอา มันเดี๋ยวปัจจุบันไปเอาเรื่องพื้นมาอีก
ครับ
ครับ
ครับโอ
ครับผม
เอาแบบตรงเล้ยคือออก
สำหรับงวดนี้บน
เอา
เลยครับออกเลยนะครับ
วิ่งเก้าครับวิ่งสี่
เอาความมั่นใจของเฮาเลย
แม่น
พี่น้องเนาะ
ถ้าเป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยวก็ตัวนั้นตัวนี้มันมาตัว
ครับเดี๋ยวเบิ่งอัน YouTube เบิ่งอะไรโอ้เขามาหลายเนี่ยเอาเกมนะครับคือเอาปล่อยไป
ครับมันหลาย เอานั่นล่ะโอ
ครับฝา
้
ครับ
กพี่น้อง
บ้านนี้บ้านเฮาไอ้ข้วยเขเนาะ
นี่แหละครับ
พิจารณา
ครับมัน
แม่นบ่
ด้วยครับ
โอเคครับ
นี่แหละครับ
เวลาเฮาสิลงทุนแม่นบ่
แม่นครับแม่น
ก่อนเฮาสิลงทุนเฮาไปเอาของผู้ตัวนี้มาแห้งตัวนี้มาควายอยู่นี่
คือเฮา คำนวณแล้วนะ
ครับจดไว้นะ
เฮาคือคำนวณแล้วเฮาเตะแล้วก็ต้องไปเดี๋ยวไปเบิ่ง
เออ
YouTube โอ้เพิ่นมาหา
ครับผม
ดังพกดังเฮาไปเบี้ยยังแบบเก่งเขาบ่ได้เขาบ่ได้
เออ
นี่แหละครับ
เอามั่นใจเลขเจ้าของนี่
แม่น
ฟังออกจากปากเซียนเดชนะครับบ่มีโค้งสุดท้าย มีเทื่อนี้เทื่อเดียวครับผม นี่แหละเซียนตัวจริงเพิ่นสิบ่สับบ่เปลี่ยนของแท้และแน่นอนครับผมให้ติดตามเซียนเดชไว้เป็นแนวทางนะครับ
ครับ
เด้อเซียนเดช เลขเพิ่นเก่งแม่นยำครับผม นี่แหละครับเซียนเดช วิ่งบนที่9ครับผม เลขเพิ่นให้มากะบน 3 ชุด3หางนะครับ
ให้ได้ก็มา สองตัวให้ได้ก็มา
สองตัวยังไงก็มา
90 95
ให้ได้ก็มา
อัน 9กับ 4นี่
97 พี่น้อง
ครับแม่น
9กับ4ยังไงก็มา
เฮ็ดได้ก็มาครับ
วิ่งล่าง
อืม
อันนี้
40 45 48พี่น้อง
ที่แอดมาตามนี่เป็นงวดที่3นะพี่น้องเด้องวดแรกเพิ่นให้ฟันหาเม็ดเดียวมาออก52 55เนาะ
ครับ
เลขวิ่งเพิ่นฟันหาเด้
โอ้
อันนี้เป็นงวดที่3นี่
บัดนี้เก้ากับสี่นี่มานำกันได้บ่ครับ
บ่ครับในปีนึงมันสิมาเทื่อนึงครับ
นั่น
โอ
เห็นบ่ 9กับ4มานำกัน
้
เมื่อกี้ผม เห็นคลิปไอ้เพิ่นลงกัน72ที่เขาวันผมว่าโอ้ยเรื่องมาเขาว่า72 มันปกติ2มันบ่มาแล้ว
ครับ
งวดที่แล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
งวดที่แล้ว72 มา
ครับไม่มาครับ
โอ้ยมันเสียความรู้สึกคือบ่ได้มาถามเนาะ
เอาเราก็ยังบอกอยู่ว่า
ผม บอกแต่แรกได้ผมบอก
ฮะ
72 ไม่มาไม่มาด้วยกัน
ได้บอกครับ
72ไม่มาด้วยกัน
ครับไม่กันครับบอกดิ
แมนเราก็ให้ 73เหมือนดิ
เอาก็73บ่เอาไปโยนแต่72นี่
เออ
73หั่นเลขบ่เพชรบ่มานำกัน
เฮ้ยอย่าเว้าเฮ้ยอย่ามาหักคอคนชนะนกกด
ที่บอกความจริงเลยที่
อย่าเว้าความจริงเลย
ผมการันตีเลยมันปีหนึ่งมันจะมาครั้งหนึ่งครับ
ครับบอกม่วนกันนำ FC นะ
โอ้พี่น้อง
ครับผม
เลขคู่นี่
FC
ครับ
เซียนเดชการันตีเด้อครับเด้อ
มันจะเป็นแบบเลขเขาตอกคันเลขคู่ช่วยมาไม่ค่อยมาด้วยกัน
ชุดนี้ ชุดเงินแสนมีเฮแน่นอนครับผมชุดนี้พี่น้อง
ครับผม
FC ให้จับตาเซียนเดชไว้นำแน่
โอ้บ่แม่นเงินเว้าผิดเว้าใหม่บ่แม่นสูตรเงินแสน
ครับผม
ทุกกันหลัก
มันได้สองเด้งเด้มังหนึ่งหั่น
ครับผม
เออ
73มันสองเด้งเด้
ก็ ให้ FC ติดตามเซียนเดช นี่เด้อครับเด้อกะเบิ่งเลขเพิ่นก็แม่นยำและเก่ง
คันซ่าคือปีกายนี่
กะพอสมควรครับผม
แต่ห้อยว่ามันเข้าแทบทุกงวดนั่นแหละ
พี่กายนี่
ครับปีกายแทบทุกงวดเลยครับบ่เคยพลาดเด้บ่เคยพลาดมันเลย
ครับ นั่น บ่เคยพลาดพี่น้องเลขเพิ่นบ่เคยพลาด
เอาพี่น้องฟังเอา
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่พลาดจักงวด
นะครับเด้อ
บ่ครับบ่ถ้าไว้ถ้าแม่นผู้เจ้ามาแต่ปีกายนี่โอ้ยแฮ่งได้เฮกว่านี้
แม่นบ่
โอ้ย
นั่น
แต่ปีนี้ผมก็มั่นใจเพราะมัน3ปีนี่ปี3ค่ะครับ
ครับ
แต่ก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้หรอกครับเฮ็ดให้เมียให้พี่น้องป้องไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันเอ๊ะออกเนาะออกเนาะครับ
อืม
อันเฮ็ดให้เอี้ยที่
ครับให้เอื้อยนะ
งวดมื้อหนึงเอี้ยเราโอ้ยเสียดายคักเอี้ยเพิ่นมื้อหนึง
ครับเอื้อย เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้กันเพิ่นก็ได้เพิ่นแหละ
มันบ่เอา
บ่บ่ครับเราบ่เอาวัดเขาบอกเสื้อเด้อเอื้อยตัวมันตัวนี้แหละเลขเอื้อยเพิ่นมาเลขไอ้อันนั้นนะไอ้เลขวันนั่นนะมันบ่เข้านะครับเลขวัน
อืม เลขกำลังวันอืม
มันมีเพิ่นมีอิหยังมี1มีอิหยัง 0นะครับ
โอ้ โอ้กำลังวัน
ครับเพิ่นเล่นไป62นัก62มาเลยเพิ่นเล่นมัก62
ไปนัก 62
ดึก62แล้ว บัด 73บ่เอาหามันมาหงายหลังครับบาดนี้โอ้
<laughs> เออ <laughs>
บอกคักนะครับบอกครับ
เออมันก็โชคไผโชคมันครับผมดวงไผความเชื่อไผมันครับผม
ครับแม่นๆๆครับ แต่บางงวดสิได้ดอกสิได้น้อยตัวก็มี
ครับ ครับ
มันสิบ่ได้3คู่บางครั้งก็ได้2คู่คู่หนึงนี่
โอ้
ครับ
ครับ
ครับผมโอ้จังซั่นล่ะครับ
มันแล้วแต่เฮาสิหารมันลงเท่าใด
โอ้แล้วแต่เราสิบวกลบคูณหารลงตัวกันเท่าใดเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นๆมันเลขคำนวณเด้ครับ
โอ้อันนี้เลขคำนวณเนาะครับเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ
เออเลขคำนวณแต่ว่างวดนี้เป็นไงมั่นใจ
ผมแต่ว่าผมเคยสองงวดบัดนี้ผมว่าสิมั่นใจเด้เพราะมันเข้าให้เบิ่งอะนะครับก็เลยว่ามั่นใจเด้
ครับ เออปีนี้พลาดจังหวัดละปีนี้
บ่ครับบ่
บ่พลาดจังหวัด
บ่พลาดจักงวด
บ่พัน
ปีนี้ยังบ่พลาดปีนี้ยังบ่พลาดยังบ่หลุด
ปีนี้เข้ามาตั้งแต่ต้น
พี่น้อง FC ครับผมฟังเอาเด้อบ่ทันพลาด
อืม
ตั้งแต่ต้นปีใหม่มาผมมาติดตามเรา
จักงวดอยู่พี่น้อง
อืมครับผม
อืม
ได้ยินเขาว่า
<laughs> คันนี้ก็ว่า
ผม ได้ยินเขาว่ามาหาเซียนเดชเด้อว่าซั่นเลขเราเข้าทุกงวดตั้งแต่ปีใหม่มา
ครับผม
ผมก็เลยมากับมาพ้อให้เราให้วิ่งหาเม็ดเดียวก็ได้เข้าหา
เฮามาเฮ็ดอยู่นี่สามเที่ย
เนี่ย อันนั้นคืองวดแรก
สามเที่ย
นี่งวด
กับเขาทั้งสามเที่ย
เข้าทั้งสามเที่ย
กับผม
ครับผมนี่เป็นงวดที่
งวดที่สาม
สาม
งวดที่สามนี่
งวดที่สามนี่เนาะ
ครับ ครับผมครับ
งวดที่สามครับผม
งวดที่สาม
เนี่ยเขามา ติดตามงวดแรกก็วิ่งหาเนาะถ้าเข้าหาบนหาล่าง
ให้ เข้าบน
งวดที่สองกับมา73เนาะ
แม่น
ประมาณ73
งวดนี้ก็สิมา
วิ่งเจ็ด
ครับ
7
95
มันเกิดมาบนล่างนะครับ
95 หรือ 84ตามที่
มาบนล่าง
95กับ
เพิ่นเน้น
แต่ว่าเพิ่นมันเฮ็ดได้มันก็มาอยู่นะครับมันก็มาอยู่เลยเฮ็ดได้ก็มา
84กับ 48ครับที่เพิ่นเน้น เลขวิ่ง
อันไหนก็ต้องมา
แต่ว่าเป็นเลขที่
เฮ็ดจังได๋ก็ต้องมาออกจากปากเซียนเพิ่นเลย
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
มาอันตลอดได้9559เนาะ
ครับผมเฮ็ดจังได๋ก็ต้องมา
ผมก็มักเด้
มันเป็นเลข แม่นอยู่ครับ
มักหาเก้าหาเพราะเก้านี่
อืม
ผมบอกผมเฮ็ดมามันตั้งแต่งวดมันเข้าเก้าเก้าเก้ามาบาสามงวดนะครับไม่มาเข้าเก้าไปครับ
โอ
อืม
เพราะผ้มมั่นใจว่าเก้าต้องมาอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
ครับ
อืม
แต่ว่าเลข9559นี่มันเป็นเลขมงอัน เจ้ามืออยากอั้นตลอดเนาะ
อัน
แม่น
ครับ
ได้เน้นให้
อ่า
ยากกะยาเฮาซื้อลอตเตอรี่จังบ่อั้น
เออก็ซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะเว้าอยู่นี่
ซื้อลอตเตอรี่ล่ะ
จังบ่อั้น
อันคือเก่าครับแผงนี้เบิด
เอา
มันหมด
แผงนี้ก็เบิดมันก็ซ้ำอันตัว
อืม
<laughs> แผงใดมาเขาก็เอาของเซียนเดชบ่ดอง95 95 95
เอาแคปหน้าจอไว้
เอา
48 84
นะครับเด้อ FC เอาพอแต่วันนี้มีโอกาสขึ้นมาติดตามนำเพิ่นเนาะครับเนาะ
อืม
ปีนี้ยังบ่ทันหลุดจักงวดนะครับ มัน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อบนวิ่ง9ตัวเก่าตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลงที่อาจมาต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ก็มา จับคู่มือนี้ก็คือ90 95 97เน้น95เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนล่างก็ให้วิ่ง 4 จับคู่กับ 4 0 4 5 4 8 เน้น 48 แคปหน้าจอไว้ครับผมมากระจัดขัดกระพันเข้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อ เอาคอยโชคๆกันมาเรื่อยๆแห่งสุผู้สุคน คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สบายดีครับผม